กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะพี่ข้างล่างและข้างบนจ้ะธรรมะพี่ๆแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้กล่าวไว้หรือว่าแสดงเอาไว้ที่ผ่านมาเนาะมันก็เป็นธรรมะ มันไม่ใช่ทำไมนะธรรมะมันก็คือธรรมะทำไม ก็คือทำไมก็อุปมาอุปไมยนิดนึงนะ ธรรมะเปรียบเหมือนสิ่งที่ ไม่มีอะไรเลยถูกไหมคะคือธรรมะไม่มีอะไรเลยแต่ทำไมเนี่ยมันมีทุกสิ่งทุกอย่างเพราะอะไรเพราะมันมีทำไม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 อยู่นั่นแหละ อย่างสมมติว่าอะยกตัวอย่างเลยวันนี้ อย่างสมมติว่าผู้ปฏิบัติทั้งหลายเนาะทั้งหลายทั้งคนที่แบบว่าปฏิบัติมาหลายปีหลายปีอย่างเงี้ย พอปฏิบัติไปปฏิบัติไป ปฏิบัติไปปฏิบัติมามันก็ยังมีเราอยู่นั่นแหละ มันยังมีเราไปทำไมทำไมอยู่ค่ะ เพราะว่าคือหนึ่งการปฏิบัติของแต่ละคนนะของแต่ละคนน่ะปฏิบัติอยากจะเอา อยากผลักไล่สายส่งในสิ่งที่ เราไม่พอใจ แต่จะเอาสิ่งที่ว่าเนี่ยอันไหนพอใจเราจะเอาอยู่ตรงนั้นน่ะ มันเกิดความไม่พอใจอยู่ภายในอ่ะเห็นไหม แล้วพอเสร็จปุ๊บพอมันไม่ได้ดังใจเสร็จปุ๊บมันก็จะหงุดหงิดโวยวายเห็นให้ได้นะตรงนั้นน่ะใครหงุดหงิด ใครคิดใครเห็นใครรู้ตรงนั้นเห็นให้ได้ แล้วก็มีคนเห็นไหมมีคนเห็นมีเรามีเขาไหมตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะเห็นไหมถ้าเห็นได้มันก็จะจบกิจจากคำว่าทำไมทำไม มันก็จะเป็นธรรมะทั้งหมดทั้งมวลบนโลกใบนี้เห็นไหมคะถ้าอย่างตรงนี้ได้มันก็ไม่มีอะไรเลยทั้งธรรมะแล้วก็ทั้งเรานะคะไม่มีเลยนะ ทำไมมันถึงไม่มีอย่างลงไปอีกเพราะอะไรเพราะความคิดปรุงแต่งสร้างเรื่องขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ไม่สร้าง ไม่มีอะไรที่ความคิดไม่สร้างขึ้นมา นับตั้งแต่ตัวเราเนี่ยคำพูดแล้วก็ตัวเราเองและสิ่งของภายนอกภายในมันเป็นความคิดสร้างเรื่องทั้งหมดเลย เห็นไหมแต่เราไม่รู้ ผู้ปฏิบัติที่เอาตัวตนไปปฏิบัติเนี่ยมันไม่รู้นะตรงเนี้ย จริงๆเพราะอะไร เพราะมันไม่เห็นความคิดตัวเอง ทำไมเขาถึงไม่เห็นเพราะอะไร เพราะการที่เขาไปปฏิบัติเพื่ออยากจะละทุกสิ่งทุกอย่าง การปฏิบัติมันไม่ได้ละอะไร มันไม่ได้มีอะไรให้ละทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีเลยบนโลกใบนี้ เราเข้าใจว่าต้องไปละจริงๆมันไม่ได้ละ การปฏิบัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ธรรมะนี่คือความเข้าใจ เข้าใจอะไรอ่ะ เข้าใจในสิ่งที่มันปรากฏไง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันปรากฏอยู่ต่อหน้าเนี่ยนั่นแหละคือธรรมะมันไม่ใช่ทำไมเห็นมันให้ได้รู้มันให้ได้ มันปรากฏมาให้เห็นเฉยๆให้ตัวมันรับรู้ตัวของมันเอง ตัวของมันเองยังไงก็อย่างสมมติว่าเมื่อก่อนนี้เราไปปฏิบัติก็เหมือนตัวเรากับเหมือนตัวเราอุปมาอุปไมยนะปลาท้องโกอะ ปลาท้องโกที่เป็นยาวๆนะที่มันเป็นเกลียวกันนะมันไม่เห็นตัวมันเห็นไหม มันก็คิดว่าตัวมันกับตัวไอ้เนี่ยความคิดปรุงแต่งหรือว่าตัวรู้เนี่ย ตัวที่ตัวมันรู้อยู่นะเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมคะมันก็ไม่เข้ามันก็ไม่ออกเห็นไหม พอมีอะไรการกระเพื่อมหรือว่าอยู่ภายในที่เราให้ค่าเนี่ย เราก็ไม่เห็นเห็นไหมคะ มันเป็นอย่างนั้นนะปฏิบัติ ที่เราไม่แบบว่าปฏิบัติแบบเอาตัวตนไปปฏิบัติอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนั้นเลยมันไม่เห็นตัวเองจริงๆ ทีนี้เราย้อนมาอีกนิดนึงปฏิบัติโดยจิตเนี่ยมันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างกระบวนการทำงานของขันธ์น่ะเช่นเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงปลาท่องโกถูกไหม <laughs> พูดได้หิวเลยสิแต่ละคนน่ะเห็นไหมคะปลาท่องโกเนี่ย พอเราดึงปลาท่องโกออกนี่เห็นไหม ดึงออกเนี่ยข้างซ้ายข้างขวาดึงมันออกเนี่ยข้างขวาเนี่ยอุปมาอุปไมยเป็นจิตตสังขารความคิดปรุงแต่งผุดขึ้นมาเห็นไหมคะ ในตัวรู้เนี่ยคือข้างซ้ายตัวรู้นี่คือข้างซ้ายเห็นไหมมันผุดขึ้นมาไอ้ตัวรู้มันเห็นเลยเห็นไหมคะเพราะว่าตัวมันแยกออกจากกันเห็นไหมคะเหมือนนั่นก็หมายถึงว่ามันดีดออกจากกันมาเป็นผู้ดู มาเป็นผู้ดูยังไงก็มาเป็นผู้ดูที่มันผุดขึ้นมามันคิดปรุงขึ้นมาอะไรก็แล้วแต่ตื่นขึ้นมาเนี่ยจะนอนเนี่ยมันปรุงอยู่นั่นน่ะไอ้ตัวรู้มันรู้เลยเห็นไหมคะ พอตัวรู้มันรู้เลยเนี่ยแล้วเราอยู่ไหนเหมือนที่วิทยาได้กล่าวไว้ถามไปอีกข้อหนึ่ง <laughs> เราอยู่ไหน <laughs> เห็นไหมคะเราอยู่ไหน แต่ไอ้ตัวรู้เนี่ยรู้ด้วยรู้ที่มันปรุงขึ้นมาเนี่ยมันรู้เบาๆจนเราไม่รู้ด้วยนะแล้วมันก็หายไป ไอ้ตัวผุดขึ้นมาอีกทีหนึ่งเห็นไหมไอ้ตัวนั้นน่ะ <laughs> คิดขึ้นมานั่นน่ะนั่นแหละเป็นตัวเราเห็นไหมมันคิดขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นตัวเรา รู้ให้ได้ไอ้ตัวนั้นก็ไม่ใช่ตัวเราอีกนะมันเป็นตัวเขาทั้งหมดเลยท่านได้กล่าวไปว่า ทั้งหมดทั้งมวลมันจะผุดมาอะไรก็แล้วแต่ไม่มีเราเห็นไหมมันเป็นของมันอยู่แบบนั้น เนี่ยปฏิบัติเพื่อจะเห็นตรงนี้ไม่ใช่เหรอใช่ไหม พอเห็นตรงนี้มันก็จบกิจจากความเป็นเราเราตรงไหนก็สระเอรอเรือสระอาน่ะลบออกไปแล้วเห็นไหม มันอยู่ไหนเรา อยู่ไหนหายังไงก็ไม่มีเพราะเราปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะไปหาความไม่มีความไม่มีก็อยู่กายใจนี่ไงไปหาตรงไหนเนี่ยหาไปดีเนี่ย หยุดหาเนี่ยก็นั่นก็หมายถึงว่าเห็นความคิดปรุงแต่งมันก็จะเห็นทั้งหมดทั้งมวลบนโลกไปเนี้ยเห็นหมดแหละโลกก็คือตัวเองนี่แหละคิดปรุงอยู่เนี่ยเห็นไหม นั่นแหละธรรมะมันมีอยู่เท่านั้น จะพูดดีเข้าไหนหรือว่าอะไรอะไรก็เท่าไหนทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้มีพอพูดเสร็จปุ๊บมันก็เสื่อมสลายหายไปในความว่างๆอ่ะเพราะมันเกิดมาจากไหนจริงๆมันไม่ได้เกิดมาจากไหนเลยมันไม่มีอะไรมาเกิดเลยนะคะเห็นไหมคะมันปรุงแต่งขึ้นมาเองว่าเกิดอันนั้นเกิดอันนั้นดับเห็นไหมคะจริงๆความว่างเข้าอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาอากานิโกหรือไม่ก็ ก่อนที่มันจะเกิดเนี่ยก็ศูนย์ถูกไหม มันไปแล้วมันก็ศูนย์นั่นก็หมายถึงว่าก่อนที่จะเกิดเห็นไหมเป็นตัวตนของเราขอหยิบยกพูดให้มันเป็นตัวขึ้นมานิดนึงวันนี้ มันก่อนที่มันจะเป็นศูนย์ก่อนมันที่เกิดเนี่ยมันเป็นศูนย์ถูกไหมเป็นศูนย์จากไหนก็ไม่รู้มันก็เกิดมาเป็นตัวตนเห็นไหม มันก็เสื่อมไปมันก็เดินไปสู่เป็นเสื่อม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 เห็นไหมมันก็ตุย <laughs> พอตุยเสร็จปุ๊บมันก็ว่างเห็นไหม ศูนย์ศูนย์ แรกก็ศูนย์เห็นไหมพอมันตุยไปหรือว่าสิ้นลมมันก็ศูนย์เห็นไหมคะเราอยู่ไหนเห็นไหมมันไม่ได้มีเลยนะมองยังไงอย่างยังไงมันก็ไม่มีเห็นไหม ท่านได้กล่าวไปอีกไว้ว่าการโกรธเนี่ยความโกรธความอะไรก็แล้วแต่ที่มันผุดขึ้นมานั่นน่ะมันปรุงแต่งขึ้นมานั่นน่ะ มันเป็นของมันนะไม่ใช่ของเราของเรานะอย่าไปเข้าใจผิดว่าเป็นของของเรานะ ถ้าคิดว่าเป็นของของเรานั่นแหละความคิดปรุงขึ้นมาให้เราเห็นให้ตัวมันเองเห็น ความคิดปรุงแต่งมันก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น ถ้าไม่ให้มันปรุงก็คืออย่างเดียว <laughs> สิ้นลมนั่นแหละปรุงไม่ได้เห็นไหมคะท่านก็ได้กล่าวไปอีกว่าอะไรก็แล้วแต่ผุดขึ้นมาเห็นให้ได้ไม่ใช่ของของเราไม่ใช่ของของใครด้วยหรือมันจะไม่ผุดก็ไม่รู้นะถ้าลบคำว่าอาการผุดอ่ะมันก็ไม่รู้ว่ามันผุดจริงหรือเปล่าเห็นไหม มันว่างตั้งแต่ก่อนจะพูดพูดเสร็จมันก็ว่างเห็นได้ไหมนะนักปฏิบัติคนที่แบบว่าปฏิบัติอยากจบกิจจากความเป็นเราอ่ะก็เนี่ยเห็นแค่ตรงนี้แหละเห็นแค่ตรงเนี้ย จบกิจจากความเป็นเรานะบางคนนะพูดไม่ได้นะโอ้ยยึดภาษาพูดได้ไงจากจบกิจจากความเป็นเรามันว่าจะพูดได้ไง มันพูดไม่ได้นะคำนี้มันสูงมากมันว่า <laughs> เห็นไหมนะพูดอ่ะเห็นไหมตัวเองพูดอ่ะคิดอยู่นั่นน่ะเห็นไหม ท่านก็บอกเลยว่าความคิดมันสร้างเรื่องความคิดมันสร้างเรื่องสร้างจริงๆสร้างไม่หยุดไม่หย่อนสร้างจนสิ้นลมอ่ะมันจะสร้างอะไรทั้งหนาสร้างได้ท่านบอกแต่ให้เห็นว่ามันสร้างอะไรขึ้นมาเพราะไม่เห็นไงมันถึงสร้างอยู่นั่นน่ะเห็นไหมคะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่า ทำทั้งหมดทั้งมวลที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันไม่มี เห็นไหมลบทั้งหมดทั้งกระดงกระดานที่มันผุดขึ้นมาอะไรก็แล้วแต่ที่ตั้งชื่อให้มันอ่ะ ลบออกให้หมดอ่ะ ตัวชื่อที่เราเขียนไว้ในกระดานอ่ะลบไปดิน่ะเขียนไปอ่ะ <laughs> พี่หนิงพี่หนิงหญิงหญิงลบไปดิไหนอยู่ไหนอ่ะไหนน้องอ้อเห็นไหมลบออกไปสิพอลบออกเสร็จปุ๊บทั้งหมดทั้งมวลล้มกระดานทิ้งก็คือ ล้มกระดานก็หมายถึงว่าไอ้ตัวตนก้อนธาตุนี้น่ะ ล้มออกให้หมดอ่ะตรงไหนอ่ะมันเราอ่ะ มันไม่ได้มีเราเลยนะบนเนี้ยบนโลกใบเนี้ยบางคนบอกว่าเนี่ยพูดธรรมะพูดได้หมดเลยมันว่าพูดได้หมดเลยเนี่ยแล้วทำได้หรือเปล่านะ มันจะทำได้ได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีใครไปทำมันก็ต้องพูดได้ดิถูกไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพูดมามันมีอะไรไปทำก่อนที่จะพูดจะถามคนอื่นคิดให้ดีนะเวลาคนอื่นเขาสวนกลับนี่หงายท้องอะ <laughs> หงายท้องนะใครไปหงายมันไม่ได้มีใครไปหงายหรอกธรรมะมันพูดอยู่แค่นี้แหละความมีกับความไม่มีสุดท้ายเนี่ยมีกับไม่มีมันก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละเห็นไหมคะท่านได้กล่าวไปอีกไว้ว่า พอได้รู้ธรรมเนี่ย พอเราได้รู้ธรรมเนี่ยขอใช้คำว่าเราในธาตุก้อนแท่งอันนี้มันรู้ธรรมเนี่ย มีอะไรที่เราต้องทำ มันก็ไม่มีอะไรที่จะทำแต่ในสมมุติต้องเผยแผ่ศาสนาช่วยกันนะคะช่วยให้ได้นะ ช่วยให้ได้จริงๆพอเราช่วยได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารอเราอยู่เนี่ยมองเห็นเมื่อวานนี้มองเห็นสิ่งที่ตาไม่เห็นโอ้ยมองเห็นอย่างนั้นนะมันแจ้งมากมันชัดมากสงสารมากเลยตะเกียกตะกายอยู่นั่นน่ะ <laughs> เห็นไหมคะ นั่นแหละธรรมะมันก็ไม่ได้มีอะไรพูดไปยังไงยังไงมันก็ไม่มีเหมือนเดิมเพราะพูดไป ทั้งวี่ทั้งวันมันก็ไม่มีเพราะพูดแล้วมันก็หายเสื่อมสลายหายไปในความว่างๆเพราะมันไม่มีอะไรควักอะไรมาพูดก็ไม่รู้ ท่านก็เลยกล่าวไว้ว่าท่านเนี่ยเทศธรรมะสอนธรรมะเนี่ย <laughs> ท่านได้ควักหัวใจออกมาพูดนะท่านว่าเห็นไหม จริงๆไม่ได้มีหัวใจหรอก ธรรมะมันก็มีเท่านี้นะเนาะเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรผ่านมาเลยศูนย์ก็ไม่มี หัวท้ายก็ไม่มี พอมันไม่มีแล้วเราจะไปเอาอะไรกับตรงไม่มีมันไม่มีอะไรให้รู้ถึงอะไร และไม่มีอะไรให้ใครๆบนโลกใบนี้ไปถึงอะไรไม่มีเห็นไหมคะ พอมันไม่มีแล้วเราจะทำยังไงแต่ทีเนี้ยบางคนบอกว่าเนี่ยพอปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันไม่มีละมันไม่มีแล้วเนี่ยทำอะไรก็ได้เลยใช่ไหม <laughs> ทำได้ทุกอย่างเนี่ย ทำได้หมดอ่ะแล้วมันก็บอกว่าเนี่ยจะไปตีคนอื่นได้ไหมก็ไปสิตีปากตัวเองก่อนทำได้ลองดู <laughs> เห็นไหมคะถามโง่ๆเห็นไหมคะธรรมะเนี่ยไม่ใช่แบบการเล่นนะเพราะว่าคนที่ทุกข์เนี่ยมันทุกข์ในความว่างเนี่ยมันทุกข์ในแบบโอ้โหจนจะเอาตัวไม่รอดเลยนะบอกให้บางคนแทบจะแบบโอ้ยไม่อยากจะอยู่บนโลกเลยเนี่ยมันว่า ท่านก็เลยกล่าวไปอีกว่าธรรมะทั้งหมดทั้งมวลขอย้ำอีกทีหนึ่งเป็นศูนย์หรือเป็นอนัตตา อนัตตาก็คือความไม่มีอัตตาก็คือตัวตนท่านก็เลยกล่าวอยู่แค่นี้
Đối với
ถ้าเรารักท่านเชื่อ ท่านมันก็จบจิตเห็นไหมคะท่านก็เลยกล่าวไปทั้งหมดทั้งมวลทุกวี่ทุกวันเห็นไหมคะว่าธรรมะเนี่ยมันเลิศมากนะถ้าเห็นธรรมะเนี่ยแก่นธรรมแก่นของธรรมเนี่ยแก่นของธรรมคืออะไรอ่ะ
đối với.
<laughs> บางคนก็โอ้ยคิดกับคิดมากเลยนะคำพูดคำว่าแก่นของธรรมมันจะคิดอะไรมันไม่ต้องคิดแก่นของธรรมก็คือความว่างๆไงมันไม่มีนะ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 จิตคืออะไรมันบอก จิตก็คือความไม่มีตัวตนคืออะไรก็ความไม่มีนะจะให้พูดยังไงมันไม่มีอย่างลงไปมันก็ไม่มีเพราะเราเกิดมาบนความว่างๆเกิดมานี่มันไม่มีเราเกิดมันมีแต่ธาตุก้อนแท่งตรงนี้มันมาอยู่ตรงเนี้ย เสร็จปุ๊บแล้วใครไปรู้อะไรแต่ตรงนั้นน่ะที่ตรงว่างๆโล่งๆน่ะมันไม่มีใครไปรู้นะธรรมะน่ะ จริงๆมันไม่มีใครไปรู้แต่แล้วใครไปรู้อยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันมันรู้อยู่อย่างนั้นแหละรู้แบบไม่มีตัวตนรู้ไม่มีใครไม่มีเขาไม่มีใครอะไรทั้งนั้นบนโลกใบนี้ ท่านก็ได้กล่าวไปอีกไว้ว่า <laughs> ท่านได้กล่าวไว้ว่าถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้าตั้งแต่แรกว่าธรรมะคือความไม่มีเห็นไหมเราจะไม่ทุกข์เลยนะแต่จริงๆนั้นนะไม่มีเราทุกข์นะอันนี้อุปมาอุปไมยเราจะไม่ทุกข์เลยนะ เราจะไม่ทุกข์เลยอ่ะเราจะไม่เล่นกับความคิดเลย ถ้าเราไม่เล่นกับความคิดเนี่ย แล้วอะไรจะเกิดมาบนโลกนี้เนี่ย แต่มันก็เกิดอยู่นั่นแหละในสมมตินะมันเกิดตรงนั้นแต่มันไม่เกิดในภายใจของเรานี่เห็นไหมมันก็เกิดอยู่แหละภายใจของเราแต่ไม่มีเราเอาเห็นไหมธรรมะมันยอกย้อนไปยอกย้อนมาก็คือความไม่มีกับความมีอยู่แค่นั้นน่ะ มันเป็นอยู่แบบนี้ธรรมะน่ะ มันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะพอรู้ธรรมะแล้วเดี๋ยวจะเล่าอีกนิดนึงเหลืออีก3 นาทีพอรู้ธรรมะเนี่ยขอใช้คำว่าบรรลุธรรมเลยบรรลุธรรมนี่ไม่ใช่ว่าโอ้โหแบบบรรลุธรรมไม่ต้องทำอะไรเหรอมันว่าพูดมาบรรลุธรรมก็อยู่เฉยๆสิอะไรอย่างเงี้ยบรรลุธรรมนี่ไม่ใช่แบบรู้แบบโอ้โหขนาดนั้นนะบรรลุธรรมก็คือว่าสิ่งไหนที่เราอึดอัดขัดเคืองขัดข้องเนี่ยมันไม่รู้เนี่ยมันก็รู้แจ้งเห็นแก่นธรรมเล็กๆน้อยๆถูกไหม แต่ตัวเรานี่ก็จะต้องฟังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพราะอะไรเพราะจิตเนี่ยมันยังไม่รู้เรื่องมันยัง หยั่งลงตรงถึงแก่นของมันไม่ได้ มันยังเห็นตัวมันไม่ชัดก็นั่นก็หมายถึงว่าไอ้ตัวรู้ตัวดูมันยังไม่เห็นกันเลยเห็นไหมคะแต่พอมันเห็นกันแล้วเนี่ย พอมันเห็นกันแล้วเนี่ยความคิดปรุงแต่งขึ้นเนี่ยไอ้ตัวรู้รู้เลยจบนะธรรมะมันจบอยู่เนี่ยอ่ะแล้วใครไปปรุงแล้วใครไปรู้ถามย้อนอีก <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันอย่าถามแบบนี้เพราะมันไม่รู้มันพูดไม่ได้ตรงนั้นเห็นไหมคะทีนี้พอเราเห็นธรรมทั้งหมดทั้งมวลนั้นเราให้ฟัง เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นแบบ ความคิดเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ150ไอ้ตัวรู้เนี่ยอยู่ประมาณ50เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่เห็นธรรมเห็นแป๊บๆปั๊บๆมันนะ <laughs> เห็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะอยู่อย่างนั้นแต่พอเราเห็นธรรมทั้งหมดทั้งมวลแจ้งธรรม แจ้งธรรมหมายถึงว่ารู้แจ้งแทงตลอดในความคิดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือตัวรู้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ150ไอ้ความคิดเนี่ยเหลือประมาณ50เพราะอะไรเพราะมันคิดขึ้นมาไอ้ตัวรู้รู้เลยเห็นไหม คิดขึ้นมายังไม่คิดนะมันรู้เลยเห็นไหม นี่ไงปฏิบัติธรรมมันอยู่แค่นี้ ก็หน้ามือเป็นหลังมือไงก็แค่พลิกแค่นั้นเองหน้ามือเป็นหลังมือมันมีอะไรนับมากมันไม่ได้มีอะไรมากเลยนะบนโลกใบนี้แต่มันมากเพราะเราคิดเยอะความคิดรู้ให้ได้มันไม่ใช่ของเรานั่นไงก็มาดูสิว่าธรรมะอยู่ที่จิตอ่ะจิตตัวเองอ่ะมันถามต่อว่าจิตอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเห็นไหมมันพูดขึ้นอยู่ตรงนั้นนะจิต เนี่ยก็คือแบบสมมติเฉยๆนะอย่าไปตามหาอะไรมากมายบนโลกใบนี้ตามหานะมันก็ตามหาความว่างมันจะรู้ไหมน่ะ พอตามหาความว่างมันจะเห็นไหมน่ะหยุดดิหยุดถึงจะเห็นความว่างอ่ะว่างอะไร ตามต่อ ก็ว่างจากความคิดนึกอารมณ์นี่แหละ ว่างจากตัวตนที่มันแบกหามนี่น่ะนั่นแหละท่านเรียกว่าว่าง ธรรมะทั้งหมดทั้งมวลก็คือจบด้วยความว่างๆ ไม่มีเราไม่มีเขาน้องแบงบอกไม่มีผู้พูดไม่มีผู้ฟังขอจบลงเพียงเท่านี้เจ้าค่ะ
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอดปัญญา9